จริงหรือไม่ครับพี่เบนซ์ที่เราซ่อมสีและตัวถังเนี่ยรอรับรถได้ภายในหนึ่งวันทั้งศูนย์มาตรฐานแล้ว ของที่เราเลือกใช้นี่ก็มาตรฐานเปรียบเทียบกับเกรดรถซุปเปอร์คาร์กันเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ เราใช้ของพรีเมียมเท่านั้น
ซ่อมสีด่วนรับรถภายในหนึ่งวันเป็นไปได้ที่ GWM Iconic รามอินทราครับสวัสดีครับ ผม I am Ten นะครับ จาก Great Wall Motor ICONIC รามอินทรา อี พี นี้เป็น อี พี สุดพิเศษ เพราะเราไม่ได้พูดในเรื่องของการรีวิวรถแต่อย่างใด แต่วันนี้เราจะพูดในส่วนของการซ่อมสีและตัวถังนั่นเองครับ หลาย ๆ ท่านลูกค้า Great Wall Motor Iconic รับรถไปแล้วเรียบร้อยอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น นอกจากของเราที่มีศูนย์บริการที่ได้รับมาตรฐานแล้ว ของเรายังมีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่ครบวงจรด้วยเช่นกันครับ และตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่ศูนย์บริการของ GWM Iconic รามอินทราของเรานั่นเอง ด้านข้างของเทนครับ เป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากผู้จัดการศูนย์บริการของเราครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ เบนนะคะ เบนจาพลับจีน Service Manager ICONIC รามอินทราค่ะ
อ่าวันนี้เราก็อยู่กับพี่เบนซ์เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
คำถามแรกพี่เบนซ์ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยด้วยกันคำถามยอดฮิตเลย จริงหรือไม่ครับพี่เบนซ์ที่เราซ่อมสีและตัวถังเนี่ยรอรับรถได้ภายในหนึ่งวัน
จริงค่ะ Great Wall Motor ICONIC รามอินทราสามารถรับรถได้ภายในหนึ่งวันนะคะโดยเรามีข้อแม้เงื่อนไขนิดนึงนะคะคุณเชิญนะคะ
ครับผม จ้ะ
เงื่อนไขตรงนี้ก็คือรถคันคันนั้นนะคะ จะต้องไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนของอะไหล่นะคะ
อืม
ในส่วนของตรงนี้มาส่งรถตอนเช้าสามารถรับรถได้ตอนช่วงเย็น
จ้ะ
อีกนิดนึงนะคะ ก็คือจะต้องไม่มีบาดแผลในส่วนของเกิน ยี่สิบเซนติเมตรค่ะ บาดแผลตรงนั้นจะต้องเล็กน้อยนิดนึงนะคะ
อืม อ่าไม่ได้มีในเรื่องของการรอคิวเบิกพาร์ทอะไร
ใช่ค่ะ
เป็นการซ่อมสีตัวถังเป็นริ้วรอยตำแหน่งอ่าตามตำแหน่งต่างๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคครับสำหรับคำถามที่สองครับพี่เบนซ์ขั้นตอนในการเคลมประกันเนี่ยครับต้องเตรียมเอกสารและเตรียมความพร้อมอะไรบ้างครับ
ค่ะ ในส่วนของเอกสารนะคะ คุณลูกค้าเตรียมมาก็คือใบเคลมตัวจริงนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าตารางกรมธรรม์นะคะ
อืม
สำเนารถนะคะ บัตรประชาชน ใบขับขี่นะคะ
อ่า
ทั้งหมดนี้ก็นำมายื่นได้ที่ในส่วนของ Great Wall ICONIC รามอินทราได้เลย นำรถเข้ามาด้วยนะคะ
อ่า
แต่อีกช่องทางหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยมีในส่วนของการออกใบเคลมออนไลน์
ครับผม
สามารถส่งเอกสารทั้งหมดนะคะ มาทางช่องทาง ไลน์ แอดของ Great Wall ICONIC รามอินทราได้เลย
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ให้คุณลูกค้าได้ดูไว้เลย โอเค ในส่วนของประกันภัยครับพี่เบนซ์ทางเราเนี่ยรองรับทั้งหมดกี่แห่งบ้างครับพี่เบนซ์
ค่ะ ค่ะ Great Wall Motor ICONIC รามอินทรานะคะ เราสามารถรองรับประกันภัยนะคะ ชั้นนำทั่วประเทศโดยทั้งหมด ยี่สิบสี่ แห่งค่ะ
โอ้เรียกได้ว่าครอบคลุมหมดเลยนะพี่เบนซ์
ใช่ค่ะใช่
นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นประกันภัยที่ได้รับมาตรฐานทั้งหมดเลยทีเดียว
แน่นอนค่ะ
ที่ GWM Iconic รามอินทราของเราเนี่ยครับพี่เบนซ์ในเรื่องของการซ่อมสีและตัวถังแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับพี่เบนซ์
ค่ะ ค่ะ Great Wall ICONIC รามอินทราของเรานะคะ แตกต่างจากที่อื่น เนื่องจากว่าเราเลือกคัดสรรใช้สีที่มีคุณภาพเท่านั้นนะคะ เปรียบเทียบกับรถซุปเปอร์คาร์เลยก็ว่าได้ นะคะ เราจะไม่มีในส่วนของเรื่องสีเพี้ยน อะไหล่เราจะมีพร้อมรอครบถ้วนได้เลย ตั้งแต่ประกันอนุมัติลูกค้าเข้ามาได้ไม่ต้องรอนานนะคะ ตรงนี้เรารับประกันงานซ่อม หนึ่ง ปีเต็ม
อืม
โดยที่พร้อมกับมีการขัดเคลือบสีรถให้รอบคันด้วยค่ะ
เรียกได้ว่า ทั้งศูนย์มาตรฐานแล้วของที่เราเลือกใช้นี่ก็ค่อนข้างมาตรฐานเปรียบเทียบกับเกรดรถซุปเปอร์คาร์กันเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ เราใช้ของพรีเมียมเท่านั้นค่ะ
พี่เบนครับสำหรับบางเคสเนี่ยที่ลูกค้าต้องนำรถมาทิ้งหรือว่ารอรถนานๆเนี่ยเรามีบริการอะไรบ้างครับพี่
ค่ะ Great Wall Motor ICONIC รามอินทรานะคะ เรามีรถบริการให้เช่าในราคาที่สบายกระเป๋าเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีรถใช้ เรามีบริการให้เช่าค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นบริการทางหลังการขายที่ค่อนข้างตอบโจทย์ครบครันเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ยังไงเบนซ์นะคะ Great Wall Motor ICONIC รามอินทราขอฝากไว้ด้วยนะคะ นอกจากเราจะมีในส่วนของบริการการขายรถใหม่แล้วนะคะ เรายังมีศูนย์บริการที่ได้มาตรฐาน เรามี Fast Service นะคะ เราไม่มีการพักเที่ยงนะคะคุณเพน เราเช็คระยะภายในหนึ่งชั่วโมง
อืม
รวมทำความสะอาดล้างรถ ไม่รวมงานปัญหานะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่ได้มาตรฐานนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดมีคำถามข้อสงสัย เราก็จะมีเบอร์ขึ้นตามนี้นะคะ เป็น ศูนย์แปดหก นะคะ แปดเจ็ดสี่ ห้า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  ติดต่อกดสามได้เลยค่ะ
ยังไงต้องขอบคุณพี่เบนมากเลยนะครับยังไงขอฝากอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับ
ค่ะ
GWM Iconic รามอินทราของเราเรียกได้ว่าเป็น one stop service ในเรื่องของการขายรถมือหนึ่งมือสองศูนย์บริการแล้วก็ซ่อมสีตัวถังของเราได้รับมาตรฐานและครบวงจรกันเลยทีเดียวครับยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพี่เบนซ์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ